น้องเกด น้องกาย แคนดี้ แอนทอย
เย้ ของกินอะไรคะเนี่ย เป็นหมากฝรั่งชินจังเหรอ
ของกินเป็น
เฮ้ยแต่ว่าหน้าตามันดูยังไงคะไหนเอามาให้ดูสิหน้าตามันดูยาสีฟันมากเลยนะ
เออ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะเกส
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ หนูไม่ได้
มันไม่มีภาษาอื่นนอกจากภาษา ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ญี่ปุ่น
แล้วหนูรู้ไหมว่ามันข้างในมันคืออะไรคะ
หมากฝรั่งก็เนี่ยเห็นไหมมันปูดปูด
อ๋อเหรออ๋ออ่ะโอเคแกะเลยดีกว่านะเออกายอยากชิมไหมครับ เออกายกินหมากฝรั่งเป็นมั้ยวะ
ครั้งแรกของกาย
เออ
เฮ้ยมันเปิดง่ายจุงเบย
บุกง่ายจัง <laughs> เปิดง่ายจังเลยเอาเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงอ่ะอ๋อมันมีไอ้พลาสติกอันหนึ่งต้องแกะค่ะแกะได้ไหมมาม่ามาแกะลูกหน่อยดิอ๋อ
แบบนี้ แกะได้แล้ว
แกะได้แล้วอ๋อแล้วยังไงคะกินกับข้าวปากเลยเหรอไหนบีบใส่มือก่อนได้ไหม เป็นไงคะ
เนื้อมันเป็นยังไง
เออเป็นไงอ่ะเป็นยาสีฟันหรือเปล่า
แบบนึงนะเฮ้ย
อุ้ย
อี
ไหนไหนเป็นไงครับอ๋อ
มันเป็นแบบนี้ ขี้ผึ้ง เหมือนขี้ผึ้งอ่ะมันเหนียว
ลองกินดูสิโอ้ โอ้เหนียวด้วยค่ะอ่ะเจ๊ลองเอาเข้าปากแล้วชิมดูอ่ะกายเอามา
เหมือนไอ้
กายไม่กินเหรอ
ใส่ไหมหมากฝรั่งอ่ะ
ฮะเหมือนอะไรนะ
ใส่ไหมหมากฝรั่งแต่
เดี๋ยวเขาดูหน่อยใส่ไหมมาฝรั่ง เนื้อมันจะเป็น คล้ายๆกับ
เหมือนขี้ผึ้งเลย
เหรอ ไหนไหนขอกินมั่งเป็นไง
รสชาติไม่แย่นะ
ว้ายยืด
เหนียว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 แต่เนี่ยมันเหนียวมากเลยนะ
เหนียวมือ รสชาติ หวานหวาน
เหมือนใส่ไหมหมกฝรั่งสีฟ้า
เหมือนนี่มันเหมือนกินได้เลยนะเกมหมากฝรั่งเหรอ
หมกฝรั่งกลืนไม่ได้
เหรอ
เราเห็นคนอื่นเขารีวิว
หนูซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ว่ามันไม่มีเขียนราคาติดไว้
100 กว่าบาทร้อยเท่าไหร่ได้อย่างป้าเป็นคนใจตังค์
129
129 บาทซื้อที่เซ็นทรัลพระราม 3ร้านขายขนม
ใช่
ชั้น 5เป็นไงครับ
ห้างอื่นบางร้านก็
ชอบไหมสรุป ป้าว่ามันก็แปลกดีแต่ว่ามันแอบแพงนะแล้วมันก็กินยากหน่อยเพราะว่า อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเลอะมือถูกไหม
ใช่
หมากฝรั่งอย่างอื่นมันก็เป็นเม็ดหรือเป็นอะไรมันก็ไม่เลอะใช่ป่ะแต่เนี้ยโอ้กินทีก็ต้องอย่างนี้ทีไม่งั้นก็ต้องเอาปากจ่อใช่ป่ะมันก็จะเลอะเทอะดิเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าแล้วคนอื่นจะกินได้ต่อยังไง เนาะ โอเคใครอยากซื้อก็ลองไปชิมดูได้นะแพงนิดนึงอ่ะ อร่อยไหมก็อร่อยดีแต่ว่าเลอะมือเนาะ โอเควันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย กายไปไหนแล้ว
กลายเป็นเล่นของเล่นแล้ว
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย